ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าที่สวยนะคะ เก๋แล้วก็ไม่ซ้ำใครนะ ก็วันนี้จะหยิบมารีวิวนะคะ เป็นคอลเลกชันพิเศษมากๆเลยนะ ที่ไม่มีผลิตแล้วนะคะ แล้วก็น่าสะสมมากๆเลย ซึ่งคอลเลกชันวันนี้ที่ตันหยิบมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น multicolor นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะจะเป็น black multicolor ค่ะ ซึ่งวันนี้นะ ถ้าหากว่าใครอยากได้เป็นทั้ง white multicolor นะคะ หรือว่า black multicolor เนี่ยก็มีให้จับจองทั้งสองแบบแบบนี้เลยนะคะ ก็ใครอยากไปดูน้อง White Multicolor นะคะ ก็สามารถไปชมคลิปรีวิวของน้องได้นะคะ ที่ช่อง White Brandname ได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ตันขอรีวิวน้องใบนี้นะคะ อันนี้น้องมีชื่อรุ่นว่า Theda นะคะ ก็ตันไปดูคลิปฝรั่งมาเขาออกเสียงประมาณนี้ แต่เขาก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็เอาเป็นว่าใครพอทราบนะคะว่าชื่อน้องเนี่ยคืออ่านยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อันนี้ตันก็ขอยึดตามที่ยูทูบเบอร์ฝรั่งเขาออกเสียงแล้วกันนะคะ ก็ว่าเขาออกเสียงอย่างเงี้ย Theda นะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตันแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ ก็จะได้ลองไปเทียบกันดูเนาะว่าน้อง Theda เนี่ยนะคะ สามารถใส่อะไรได้บ้างเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีของที่จะใส่นะคะ แตกต่างกันเนาะ ซึ่งน้องใบนี้ตันบอกเลยนะว่าน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น Black Multicolor นะ ตันชอบมากๆ เพราะว่าตัวที่เป็น Black Multicolor เนี่ยนะคะ ดูแลง่าย แล้วก็สีเนี่ยบอกเลยว่าสวยชัดมากๆนะคะ ลายแบบเป๊ะมากๆเลย แล้วก็คาวไฮเนี่ยยังถือว่าสียังดีอยู่เลยนะคะ ไม่คล้ำนะคะ แล้วก็ดีไซน์เขาเก๋มาก ชิ้นเนี้ยคือทำให้รู้สึกเหมือน biker เลยอะ ไม่รู้ทำไมนะคะ แล้วก็ให้ดูด้านข้างนะ ด้านข้าง detail เขาน่ารักมากนะคะ จะมีตัวตุ้มแบบนี้มาให้ด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ก็สวยอยู่นะ แล้วก็อันนี้อีกด้านข้างหนึ่งนะคะ ก็จะคล้ายๆกับอีกข้างเลยนะคะ คือลักษณะดูรวมๆแล้วอ่ะ ทำให้นึกถึงรังนกอ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะคะ แล้วก็ชิ้นตรงเนี้ยมันทำให้รู้สึกถึง biker เออ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่มากนะคะ คือวิธีการเปิดกระเป๋าอ่ะ มันจะเป็น คือดึงตรงนี้ออก มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเข็มขัดนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีสามระดับด้วยกันเนาะ ให้เราแบบคาดนะคะ แล้วก็ตัว handle ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันเอาออกได้ด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยตอนยังไม่ได้เอาออกนะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเข็มขัดเหมือนกันนะ ก็มีสี่มุมเลยนะคะ อันเนี้ยนะ แล้วก็อันเนี้ยพอเปิดออกมานะ ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นซับผ้าสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ด้านในอ่ะสะอาดดีนะคะ เป็นแบบนี้เลย คือเวลาเปิดเนี่ย เออ มันหยิบของง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีช่องเล็กมาให้หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ คือรุ่นเนี้ยแบรนด์สแตมป์เนี่ยนะคะ เขาจะถูกปั๊มลงไปบน ตัวผ้านะคะ ก็คือเขาจะปั๊มตรงในนี้เลยนะคะ มันก็อาจจะมีความแบบว่าจางลงได้นะคะ ก็เป็นปกติเลยถ้าหากว่าน้องใบนั้นเนี่ยถูกพี่ช่างที่แบบมืออาจจะเบานะคะ เออ ก็เป็นไปได้ หรือบางทีการใช้งานที่ผ่านกาลเวลาไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ส่วนนี้มันจางลงได้ อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว date code นะคะ date code เนี่ยรุ่นนี้เขาก็จะถูกปั๊มลงไปที่ตัวผ้าเหมือนกันนะ ก็ condition เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว brand stamp เลยนะคะ การมองอะไรเงี้ย แล้วก็ date code เนี่ยเผื่อท่านใดยังไม่ทราบเนาะ ก็เขาก็จะอ่านเลขหลักที่สองกับหลักที่สี่เนาะ ซึ่ง collection multicolor นี้นะคะ ก็ถูกรังสรรค์โดยคุณ ทาคาชิ มุราคามินะคะ ซึ่งก็เขาดีไซน์คอลเลกชันน่ารักน่ารักพิเศษพิเศษแบบเนี้ยเรื่อยๆเลยนะคะ โดยที่คอลเลกชันที่ปังๆของเขาก็อย่างอันนี้นะคะ multicolor นั่นเอง แต่ว่ามันไม่มีผลิตแล้วนะ ก็เป็นคอลเลกชันช่วงแบบ วาย ทู เค มากๆนะคะ ก็คือช่วงประมาณปี สองพัน นั่นเอง เขาก็มีการทำมาหลากหลายรุ่นมากๆ โดยก็จะมีการใช้ตัว canvas แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในหลากหลายรุ่นเนาะ ก็เรียกว่าแบบทำให้น้องกระเป๋าเนี่ยดูน่าใช้งานมากๆเลย แล้วก็น่าสะสมนะคะ ก็เรียกว่ามีแม่ๆหลายคนเนี่ยมีการสะสมนะคะ เป็นตัวลาย multicolor ทั้ง white แล้วก็ black เนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็มีบางช่วงนะที่ราคาขึ้นไปก็เรียกว่าสูงมากๆนะคะ ก็ขึ้นแล้วแต่ช่วงเลยนะ เรียกว่าช่วงเนี้ยนะคะ ราคาลงมาให้จับต้องได้แล้ว ใครอยากได้นะคะ ก็จับจองกันได้เลยนะคะ เออ แต่ลืมไปว่าให้ดูตรงฐานนะ ตรงฐานเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้น่ารักมากๆ ขอบมุมอะไรก็ยังดีนะคะ ลายชัดเป๊ะ แล้วก็ทางร้านนะ ขายตามสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการสปาหรือซ่อมหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ทางร้านเนี่ยจะ ปัดฝุ่นเท่านั้นนะคะ เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวลาเราจะปิดนะ อันเนี้ยเราสามารถเลือกระดับได้ แต่ปกติแต่ก็จะใส่ ระดับกลางๆแหละนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สอดตรงนี้อีกที อ่า เป็นประมาณนี้ คือสวยมากๆเลย แต่ตันว่ามันเหมาะกับการที่แบบเอาไว้ตั้งโชว์มากๆเลยนะคะ รู้สึกเสียดายมากๆ ถ้าหากว่า ใครจะเอาไปใช้แล้วมันจะ <laughs> รู้สึกว่าสภาพน้องจะแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียดายแทนมากๆเลย ให้ดูว่าคาวไฮน้องอ่ะยังสวยนะคะ มากๆ สภาพดีมากนะคะ ทั้งสองใบเลยนะ เรียกว่าหายากมากๆจริงนะคะ ก็ใครอยากได้นะคะ น้องทั้งสองใบนี้สามารถแคปรูปส่งไปสอบถามแอดมินได้นะที่ Line at white brandname นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้อยากได้น้อง multicolor นะคะ อาจจะอยากได้เป็นรุ่นอื่นก็สามารถมาจอย วี พี Group กันได้นะคะ มีให้ช้อปปิ้งกันเนี่ยเพียบเลย เป็นร้อยกว่าใบเลยนะคะ ที่จะพร้อมให้ทุกคนเป็นเจ้าของกันนะคะ ก็สามารถไปจอย วี พี Group กันได้นะคะ ที่ Top Comment เนาะ เราจะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ ที่ Top Comment นะคะ กดไปที่ลิงก์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามว่า YouTube นะคะ หรือใครมีกระเป๋าที่ใช้จนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ